น้องนาฟสุดทนเพื่อนบ้านเปิดใจระบายยันไม่ได้อยากแฉ ไม่ได้อยากสร้างกระแส น้องนาฟแจงปมคลิปเสียงเพื่อนบ้านยันแค่ระบายความอึดอัดเจ้าของห้องอยากได้ความสงบ ปัญหาคลาสสิกของคนอยู่คอนโดกลายเป็นประเด็นดังเมื่อน้องนาฟ ฉัฐนันท์หลานสาวคนดังอย่างแพท ณปภาเขาทนไม่ไหวอัดคลิปเสียงที่บันทึกความรบกวนจากห้องข้างๆมาแชร์จนชาวเน็ตแห่เข้ามาแสดงความเห็นใจและเล่าประสบการณ์คล้ายๆกันตรึมแต่ก็มีบางส่วนที่สงสัยในวัตถุประสงค์การโพสต์ด้วยค่ะ รายงานแจ้งว่าน้องนาฟเขาเปิดใจถึงปัญหานี้ค่ะย้ำว่าไม่ได้เพิ่งเจอเพื่อนบ้านเสียงดังหนเดียวแต่ได้หาทางแก้ไขด้วยการติดต่อนิติบุคคลคอนโดหลายต่อหลายหนแล้วค่ะแต่เรื่องก็ยังไม่ดีขึ้นไม่ได้ใส่ใจแต่มันไม่ใช่ครั้งแรก เคยให้นิติเตือนไปหลายครั้งมากๆแต่มันก็ไม่ได้เบาลงเลยเราซื้อคอนโดไม่ได้เช่า มันทำอะไรไม่ได้แล้วน้องนาฟเผยความอัดอั้นในฐานะเจ้าของร่วมที่ต้องการความสงบในการอยู่อาศัยค่ะ น้องนาฟยังชี้แจงเหตุผลที่ตัดสินใจโพสต์คลิปเสียงว่าเพราะความอดทนของเธอเนี่ยสุดขีดแล้วค่ะเมื่อแก้ปัญหาด้วยวิธีปกติหรือแจ้งนิติแล้วยังไม่ได้ผลก็เลยตัดสินใจบันทึกคลิปเพื่อบอกเล่าความรู้สึกเฉยๆไม่ได้มีเจตนาที่จะประจานหรือสร้างกระแสอะไรก็ตามค่ะ นอกจากนี้น้องนาฟยังออกมาแก้ต่างกระแสที่มองว่าเธอโพสต์เพื่อสร้างกระแสโดยยืนยันว่าไม่มีในเล่นคำไม่มีนี้คล้ายไม่มีนัยยะเจตนาแบบนั้นค่ะแค่อยากสื่อให้ทราบถึงความไม่สบายใจและความเดือดร้อนที่เธอต้องเจอในฐานะผู้พักอาศัยที่ต้องการเพียงความสงบสุขในการพักผ่อนเท่านั้นเองค่ะน่าเห็นใจมากๆค่ะ ปัญหาเพื่อนบ้านเสียงดังเนี่ยเรื่องจริงของชาวคอนโดเลยน้องนาฟเขาแค่ขอความเห็นใจและความเงียบสงบในพื้นที่ของเขาเองค่ะ มาฟังความคิดเห็นจากทุกคนในคอมเมนต์กันเถอะอาจมีอะไรที่เราคิดไม่ถึงก็ได้นะ คอมเมนต์แรกกล่าวว่าอันนี้ก็น่าเห็นใจนะเข้าใจแหละว่าธรรมชาติของคนแต่แซบกันแล้วมันรบกวนห้องอื่นแล้วคำว่าคอนโดมันต้องเก็บเสียงได้ในระดับหนึ่งแต่ถ้ามันดังขนาดข้างห้องได้ยินนั้นก็คงเสียงแปดหลอดไม่ใช่แค่คราง คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า win win ไป คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าแซบกันมันเรื่องปกติแต่ถ้ารบกวนชาวบ้านก็เบาหน่อย คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่าเขาไม่เกรงใจเราเราก็ไม่ต้องเกรงใจเขา คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าใช่มันบ่อยมากมันก็ไม่ไหวจริงๆค่ะมันมีแหงได้แต่อย่าดังมาก คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าเราต้องดังกว่าเขาสิเนอร์